นะครับจากเมื่อกี้นะครับที่คุณครูเนี่ยได้ทบทวนไปแล้วนะครับในส่วนของเศษส่วนแท้เศษเกินและก็จำนวนคละนะครับ สำหรับในบทเรียนนี้นะครับคุณครูก็จะมาทบทวนให้กับนักเรียนนะครับในการเขียนในรูปจำนวนคละนะครับก็คือเราจะเขียนนะครับตัวเศษเกินเนี่ยให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะครับ สำหรับวิธีการนะครับนักเรียน ตรงนี้นะครับรูปเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือเรานำตัว ส่วนนะครับไปหารตัวเศษนะครับตัวส่วนไปหารตัวเศษนะครับดูตรงนี้ ครับเศษ15นะครับส่วน2จากที่คุณครูบอกว่าวิธีการก็คือนะครับนำตัว ส่วนนะครับไปหารตัวเศษ นะครับคุณครูจะทำให้ดูนะครับหลังจากนั้นนะครับข้อนี้นะครับเราก็นำ2นะครับไป หาร15นะครับ2อะไร15นะครับ2 6 12 2 7 14 2 8 16ตรงนี้นะครับเราก็ได้เทียม7เนาะเพราะถ้า2 8เนี่ยมันจะเกินนะครับ2 7 14หลังจากนั้นนะครับเราก็ นำมาลบกันนะครับในข้อนี้คุณครูจะใช้วิธีการหารยาวนะครับ15ลบ14เหลือเท่าไหร่เอ่ย15ลบ14เหลือเท่ากับ1แสดงว่านะครับ2ไปหาร15นะครับก็จะได้คำตอบก็คือ7เศษ1นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรานะครับจะนำมาเขียน ในรูปจำนวนคละนะครับก็ จะได้เท่ากับนะครับ นักเรียนนะครับก็นำส่วนมาตั้งเหมือนเดิมเลย2ทีนี้นะครับเราก็เอาผลหารนะครับตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยครับผลหารเนี่ยนะครับ มาไว้ด้านหน้านะครับก็ได้เป็น7นะครับ ส่วนตัวเศษนะครับตัวเศษเนี่ยตัวเศษตรงนี้ครับ เราจะนำมาไว้ด้านบนนะครับ ก็จะได้เป็น7นะครับเศษ1ส่วน2นั่นเองนะครับ คุณครูจะโยงเส้นปากกาให้เนาะ เอาตัวที่เป็นผลหารเนี่ยครับมาไว้ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นจำนวนนับนะครับแล้วก็ตัวเศษ มาไว้ด้านบนก็คือเศษนั่นแหละครับก็กลายเป็น7นะครับ1เศษ1ส่วน2นะครับ มันก็จะได้เท่ากับ15คุณครูขอเปลี่ยนสีปากกาก่อนนะครับ เขาจะได้เป็น 15นะครับ เศษ15ส่วน2เนี่ยครับก็จะเท่ากับ นะครับ7 1ส่วน2นะครับดังนั้นนะครับข้อนี้เราก็ตอบนะครับ7เศษ1ส่วน2นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อนี้เศษ16ส่วน9นะครับตามที่คุณครูบอกว่าวิธีการก็คือเรานำตัวส่วนเนี่ยครับไปหารตัวเศษนะครับคุณครูก็ตั้งหารเลยนะครับ9นะครับหารด้วย16นะทีนี้นักเรียนก็ท่องแม่9นะครับแม่9 9 1 9 9 2 18ถ้า9คูณ2เนี่ยมันจะได้18ซึ่งมันเกินนะครับเราก็ได้แค่9 1 9คูณ1นะครับก็ได้เท่ากับ9นะครับ ทีนี้เราก็ลบกันนะครับ16ลบ9นะครับก็จะได้เท่ากับ7นะครับ คำตอบที่ได้ก็คือ1เศษ7นะครับ ทีนี้นะครับเราจะนำมาเขียนนะครับในรูปของจำนวนคละนะครับ คุณครูบอกแล้วว่าส่วนตั้งเหมือนเดิมก็คือส่วน9นะครับ ตัวด้านบนนะครับผลหารที่เราได้ก็คือ1นะครับเราก็มาเขียนด้านหน้าเนาะ ต่อไปตัวเศษที่เราได้นะครับก็คือเศษ เท่าไหร่เศษ7นะครับเราก็ มาเขียนด้านบนนะครับก็จะได้เป็น1เศษ7ส่วน9นะครับ แสดงว่า16ส่วน9นะครับเท่ากับ1เศษ7ส่วน9นะครับตรงนี้นักเรียนก็ตอบเลย1นะครับ เศษ7ส่วน9นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวที่2ข้อที่2นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างข้อที่3เราก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับนำตัวส่วนไปหารตัวเศษนะครับคุณครูตั้งหารเลยนะครับ4ตัวนี้เป็นสีปากกานะครับ4หาร51ทีนี้นะครับเราก็ตั้งหารเลยนะครับ4หารอะไรได้51นะครับ ตรงนี้เราก็หารทีละตัวก็ได้นะครับ4 1 4นะครับ ลบกันเหลือ1นะครับลบกันเหลือ1นะครับ ลบกันเหลือ1แล้วก็ดึง1ลงมานะครับต่อไป4อะไร11นะครับ4 1 4 4 2 8นะครับถ้า4 3 4 2มันจะเกินเนาะ4 2 8นะครับลบกันนะครับ8ลบ11ได้เท่าไหร่8แล้ว9 10 11นะครับเหลือ3นะครับ แสดงว่าคำตอบที่ได้นะครับก็คือ 12นะครับเศษเท่าไหร่ เศษ3นะครับทีนี้เราจะนำมาเขียนเป็นจำนวนคละนะครับก็จะได้เท่ากับ ส่วนเหมือนเดิมว่าตั้งไว้เลย4 12เศษเท่าไหร่เมื่อกี้เราหารได้4 12เศษ3ส่วน4นะครับก็คือเอาตัวผลหารเนี่ยมาไว้ด้านหน้านะครับตัวเศษก็ไปไว้ด้านบนนะครับตัวส่วนก็เหมือนเดิมเนาะ นะครับข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ51ส่วน4เท่ากับ12นะครับ เศษ3ส่วน4ข้อนี้ก็ตอบนะครับ12เศษ3ส่วน4เราจะตรวจคำตอบก็ได้นะว่าถ้าคุณกับถ้าทำเป็นเศษเกินแล้วเนี่ยจำนวนคละทำเป็นเศษเกินเนี่ยมันเท่าเดิมไหมนะครับก็นักเรียนก็ลองคิดดูนะ12 1 12 12 2 4 3 6 12 4 48 48บวก3ได้เท่ากับ51แสดงว่าอันนี้ก็ถูกต้องแล้ว ข้อต่อไปตั้งเลยนะครับก็เอา5นะครับไปหาร17 5อะไร17 5 3 15นะครับลบกันเหลือ2แสดงว่าคำตอบที่เราได้นะครับก็ได้เท่ากับ3นะครับเศษ2ทีนี้เรามาเขียนในรูปของจำนวนคละนะครับ ตัวส่วนเราก็ตั้งเหมือนเดิม5ครูบอกแล้วผลหารเอาไว้ด้านหน้าก็คือ3เศษเท่าไหร่ เศษ2นะครับ คำตอบที่ได้ก็ได้เป็น